อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตามหลวกวด
ขึ้นมาแล้ว เอาโอเคสวัสดี เอฟ ซี บังฉานะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ อำเภอเขาพนมนะจังหวัดกระบี่มีชาวบ้านขอความช่วยเหลือนะครับนะมีชาวบ้านขอความช่วยเหลือว่ามีงูเนี่ยตกอยู่ในบ่อนะครับเมื่อกี้บังฉาก็เดินทางมาจากอำเภอเกาะลันตาเลยนะอำเภอเกาะลันตาผ่านอำเภอ คลองท่อมอำเภอเหนือคลองแล้วก็มาที่อำเภอเขาพนมทั้งหมดสี่อำเภอนะครับเดินทางมาเดี๋ยวรอ ไปชมนะฮะว่า ในบ่อเป็นงูชนิดไหนนะเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่พี่ๆกู้ชีพของพื้นที่นะครับนะเดี๋ยวจะไปร่วมกับเราด้วย ถนนนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับแล้วก็มีน้องๆเจ้าของบ้านเขาออกมารับนะครับ อ่ะโอเค มาถึงสักที โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอฟ ซี นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับนะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านจุดเกิดเหตุแล้วนะครับเราจะไปดูกันว่างูที่อยู่ในบ่อเป็นงูชนิดไหนนะครับ
เนี่ยประมาณเราสามเมตรได้ในความลึก
มีน้ำไหมเลยครับ
อ๋อครับครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้อยู่นะ
โอ้
เลยโดนตามร่างคน
โอเคนะครับนะด้านล่างเป็นบ่อน้ำใช้นะ นี่
อยู่นะ
ดอยอยู่
รวมเรียนรวมเรียน
ฮะ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ตรงครบมีตัวตอนนี้
ตกลงไปนั่นได้ไหม
ไม่รู้เพิ่งเห็นวันนี้
โอ้เพิ่งเห็นวันนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหมดเยอะ
ลงเลย
โอ้เอวย้อน
เออตัวตัว
ย้อนนะย้อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นแหละเพิ่งเห็นวันนี้นี่ครับ
ไล่วันไหลไล่หน้าว่าอ้วนโลกมันเลย
ติดคนเลยไล่ทัดในกี่สายแรง
โอเคนะครับ เอฟ ซี ด้านล่างก็ เป็นงูนะฮะน่าคิดว่าน่าจะตกไปหลายวันแล้วแล้วก็เจ้าของบ่อเนี่ยเจ้าของบ้านเขามาเจอวันนี้นะครับนะเพิ่งจะเห็นแล้วก็แจ้งเข้ามา ดูท่าทางแล้วก็ อิดโรยแล้วครับนะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง เดี๋ยวรอลุ้นดูครับเดี๋ยวขึ้นมาดู
ตรงนี้อยู่นี่ย้อนเลยจับไหม
นั่นเลยบวง อันนี้ใหญ่แรงไหม
จุ่มไปแล้วก็เดี๋ยวลงมาเลยจำจุ่ม
นั่นอย่างเกลียว
เออมันเปรี้ยวเลยมัน เป็นแท่ง
โอเคนะครับ เอฟ ซี นะเราต้องใช้วิธีโดยการใช้เชือกคล้องขึ้นมานะครับนะความลึกของบ่อก็น่าจะประมาณสักสี่เมตรเกือบห้าเมตรนะครับ นี่ ก็อยู่ทางกำแพงบ่อนะนี่
เลยกำลังในมั่งมา
รอให้หัวเขาโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะใช้เชือกคล้องขึ้นมานะครับ นะ งานยากนะครับนะ เอฟ ซี งานค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับ
มันน่าเจียไม่นะ
อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เจ้าโลกวน
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
อีนี่จะเป็นคุณนะ กันตุ้นจีเลยแก กันตุ้นแกม่วงหลัง
ดักหน้าวิดักหน้าใจเฉียบดักหน้า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ได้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 
ใจเย็นให้มันเข้าไปเองเลย
ครับครับคุณว่า
ให้มันเข้าไปเองเลย
em lừa các
เออมันเหลื่อยเข้าไปเองเลย ได้ได้
คุณว่ารู้มั้ย เลยเลย มาเลย
ขึ้นมาแล้วครับ
ไปเร็ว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 
นี่ขึ้นมาแล้ว เป็นเห่านะเห่านะครับ เอฟ ซี นะ
ดึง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 
เอาขนาดใหญ่นะครับนี่ ตกลงไปในบ่อ โอ้ยหลอกคราบกันนะ
ครับเร็ว
อืม อี
มันแรงไหนมั้งเดี๋ยววะ มันแรงขึ้นเลย
เอาเอา
เยอะเลยมั้ง
โอ้มีการลอกคราบเกิดขึ้นนะครับ
บัง เดี๋ยวนี้บังแล้วรู้สึก รำขึ้นเรือบัง
โอเคนี่ เอฟ ซี นี่คราบหลุดติดมือมาเลยครับนะ อือลอกแล้วก็ลอกไปเลย
เอาขึ้นช่วยแกล้งมาเลย
นี่ นี่
เก็บไปปานนั้น
นี่ เป็นงูเห่านะฮะขนาดใหญ่ นะครับ นี่ ตุ้งอยู่แต่เหล็กไหม ตุ้ง อ๋อเนี่ย
ทำได้เลย หน้าหมดเองนะ
โอ้บัง
ยาวเกิน โอ้ใหญ่ด้วย ยาวด้วย อ่ะทีนี้เข้าแน่นอน โอเค เรียบร้อยนะครับ
กับงานบางคน
อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี นะวันนี้ก็ภารกิจถือว่าเรียบร้อยนะครับเป็นงูเห่าขนาดใหญ่นะฮะ ตกอยู่ในบ่อน้ำซึ่งบ่อน้ำนี่ก็คือเป็นบ่อน้ำที่ น้าเขาไว้ใช้บริโภคนะครับนะถ้าเกิดปล่อยให้ตายในบ่อนี้ก็อาจจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำนะครับ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี บังฉาขอบคุณครับ